สวัสดีนะครับ เช้าวัน จันทร์ ที่ 20 ตุลาคม 2568เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้สาว มีแต่งามๆเลย สาวสูง135บวก140มีแต่งามๆมื้อนี้ครับ
ไปเลยครับ30กว่าตัวนี่40 บาทนี่
<laughs>
ลงคลิปให้มันกันนะทุก
เอา
ตัวทั่วนี่
เพิ่นนะมีแต่งัวสาวงามๆเลยพุ่นนะงามนี่นะครับ
สาวงามๆครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
แม่อันตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
แม่นเก้าตัวเก้าตัวตัวละหมื่นกว่าบาทครับผม
เอาเก้าตัว
หมื่นบ่หลายดอก
หมื่นเท่าไหร่แบบนี้
อันคู่นี่ตัวละ13,500ครับ
13,500 นั่นครับสูง 135ดอก13,500 ไปได้พุ่นนะ
ครับผม เป็นตาซื้อเป็นตาเลี้ยงให้
เครื่องกระดำครบเต็มนะครับ
ครับ สองตัวนี้ตัวละ12,000
อันนี้ก็ 12นะ
ตัวนี้ 14,500
อันนั้น14
ตัวนั้น 13,500
พุ่นนะอันนั้น13,500พุ่นนะ
ครับ
นี่
ตัวนี้14,500
อันนี้14,500เป็นแม่แยกลูกนะครับอันนั้นที่เหลือเป็นแม่สาวเหมือด
ที่โบสนี่เท่าไหร่เหรอครับ15,500ครับ
10,500พี่น้องเอานี่
นี่สูงสูงนี่21,000ครับนี่ของเพิ่นนี่
20,000 นั่นนี่ ใหญ่ๆนี่เปิดมา 20,000 ร้อยเรียงนะ
เมื่อของเขา
<laughs> เอานะครับ
พ่อขายซุ้มนี่ซะก่อน
เอา นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
โอ้นั่นเอง 097ครับผม
เอา 097
352
352
1948
1948เป็น
ครับผม
สนใจโทรมาสอบถาม
วัว 7-8ตัวของผมคนเดียวครับผมติดต่อผมได้
เจอ <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เอามื่อนี้ได้ สาวๆอยู่นะครับ หมื่นกว่าบาทหมื่น วันนี้ราคาอ่อนนะ อ่อนครับช่วงนี้
หาคนซื้อบ่มีได้
แม่น มื่อนี้
ซื้อยากมื้อนี้
ช่วงนี้ฝืดนะ
ฟืด
ฝืดมากนะครับ
นี่ได้
แม่นครับ
ผมมา
มานำกัน
นำกันนี่ละ
ทีมงานเดียวกัน นะครับ มีแต่หมื่นกว่าบาทเอาแม่ลูกของผู้เด่น
ผมเงินแม่ลูกอะของอ้ายเพิ่น24บ่
โอ้เศร้าสี่วัน
24บ่
ไปเลย โอ้วันนี้เงียบเงียบเงาเงานะ หลากเงาตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ครับ นี่มีแต่หมื่นหน่อยๆเท่านั้นครับ มีแต่หมื่นนิดๆเนี่ย13,000 12,000 13,000โอ้12,000 13,000ครับนะครับ หมื่นพัน 12,000 13,000โอ้ยหมดเลย ครับ
ผมก็บ่งอก ผมก็บ่งอก
ขายจักบาทนั่น
13,500
13,500นะครับ สูง135บวกนะครับ 13,500นะครับ เครื่องดำเต็มนะครับงานบอล เอาเครื่องดำครบอยู่นะครับ นะครับ มื้อนี้ร้อยเลี้ยงนะครับ 13,000โอ้ หางมันถึงอย่างมัน แม่ลูก ลูกตัวเมีย มันไปถึงอย่างวะโอ้แม่ลูกลูกผู้ แม่ลูกลูกผู้แค่บาทครับ
24,500
24,500นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
ลูกแรกนี่หัวเริ่ม ลูกแม่ขายแล้ว
คมนุ่นขายแล้ว
แม่
คมพุ่นขายไปจังหวัด
ขายไป24
24นะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
083
083
947
947
0615
0615นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ
ว่าเพิ่นเสิงแล้วเขาก็เสิงแล้วเขาวางอยู่น่ะ
โอ้ มื้อนี้
เพิ่นเขียวเสิงแล้วคืนเขาเสิงแล้ววางอย่าง
เงียบๆนะครับ
ว่าเป็นงัว
โอ้มื้อนี้ ในห้อยซื้อกันอยู่นะครับผู้ชมก็พอมีอยู่นะครับ แต่ว่างัวเลี้ยงอยากฝืดจังหน่อยนะครับ ทีมงานเวียดนามเขาหลายอยู่นะครับซื้องัวอยู่กันนะครับ แต่ว่าซื้อกันยังอ่อนอยู่นะครับ นัดนี่ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ นัดนี่อ่อนนะครับ งัวยังราคาอ่อนๆนะครับห้วย เอาห่างเวียดกำลังต่ออยู่นะครับ
เว้ากันแล้วมันก็แหนงกวานคนไทยคือกันเนาะ
หน้าตาใกล้ๆกันนะครับ
ว่าผู้ใดละเฒ่า
เท่าไหร่13 คูหน่อยนะครับ กำลังให้ราคากันอยู่นะครับงัวแดง <laughs> กับผู้แดง23 สองตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็ซื้อกันหลักหมื่นนะครับ ผู้น้อยสูง125นะครับ ให้กันหมื่น ผู้น้อย 13,000 เวียดนามก็ย่างวนอยู่นะครับ ย่างกลับไปก็ย่างวนกลับมาอยู่นะครับ ขาดกันอยู่ 300 ย่างวนไปวนมาอยู่นะครับเวียดนามเลยวนกลับมานะสิบนะครับ ค่ากันอยู่ 300นะครับ วันนี้ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ เอาเบา ได้กันไม่ได้ วนไปวนมาอยู่นี่ เวียดนาม นะครับ มาต่อค่ากับไล่กัน300นะ ยางวนกันไปอยู่นะครับ มันรอครับขาแข้งขาดีด้วยหมด ถ้ายืนก็ใส่ได้อยู่บ่อ่อนปานใดนะครับ ก็ผูนี่มันขึ้น ไข่ก็ใหญ่พุ่นนะพุ่นนะ ขอแข้งขอขาก็ดี ครับแม่ลูก เป็นตะเลี่ยงเนี่ยงอนนี่นะครับ รอเป็นตะเลี่ยง เอาได้กันแล้วบ่เนี่ย ได้กันดีๆนะครับ เวียดนามนำมาให้ราคาอยู่นะครับ150บวก บ่ได้ จูงหนี
ก็ถามซื้ออยู่ก็จูงหนี ก็บ่ได้ขายดอกเนาะ
มื้อนี้ร้อยเนื้อมีแต่หลักสอง นะครับบ่ขามสามนะครับอ่อนๆนะครับ
ว่าเฮ้ยผมก็ได้ง่วงพี่ มันลักหนีบ่
บ่เดี๋ยวไปขึ้นรถ
ว่าจะจอยในห้างให้กัน 8,000 ต่อราคากันอยู่นะครับ ให้กัน 8,000 งัวอ้วนมื้อนี้ก็มีแต่ 18 20,000 นะครับ 18 นะครับ ตัวอ้วนๆ กันให้กัน 18 นึงนะ